กลับสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับกับผมส่อแสแบ่งแห่งคนรักเหรียญนะครับจะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทกองพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าของเราเนี่แหละครับท่านสําหรับเหรียญสุบาทเหรียญนี้นะครับท่านราคาดีนะครับเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับเนี่ยแต่เสียอย่างเดียวเหรียญนี้ยังไม่ได้ทําการล้างทองคะอาดเลยนะครับเห็นไรดำปีจะเจนนะครับท่าน เรามาดูลักษณะของนี่ครับเป็นเล็บแบบสองสีตัวติดนะครับท่านคิวโปนิเกิลอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับนี่สวยงามมากนะครับเรามาดูขอบเฟืองครับขอบเฟืองเป็นไงบ้างครับนี่ขอบเฟืองเดือนนี้คร okay. ับอือดูครับคมชัดเจ๋วทีเดียวครับท่านรอยบุบรอยบีก็มีแต่น้อยมากเลยนะครับใครๆก็หาว่าผมดับเสียงไม่ได้เสียงนะครับปกติธรรมดาเสียงผมก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับนี่สวยงามมากนะครับนี่ครับมาดูด้านหลังครับนี่ครับด้านหลังครับประเทศไทยครับ อักซอนเบลสามตัวที่กันอยู่ตัวที่สี่ห่างออกมาดีหนึ่งนะครับพอตอสักฟันห้าร้อยสามสิบเก้ากับถัดโอ้โหสองห้าสามเก้านี้ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบบรดับที่หายากนะครับท่านแต่ผิดิดน้อยหายากมากเลยนะครับสำหรับปีสองห้าสามเก้าเนี่ยจำนวนก๊าซบิวทอมพิสุนกับเยอะแยะอะไรมใกม่ยนะครับท่านยอมรับเลยว่าหายากมากครับตัวนี้หาแทบแต่หาไม่เจอเลยนะครับในระบีเหมือนเนี่ยโอ้ยผมหายข้อมูลอยู่ครับไม่รู้ไปไหนเนี่ยนี่ครับ 425.9น้านะครับจนตุกางคือพระปางวัดดูลูน้ว่าตามลูกมาอนี้คือแม่นั้นโชาประยัและล่างสุดคือ10บ,บาทไทยแล้วก็10บ,บาทอาหริบน,นะครับสําหรับปีพศ2539นี้นะครับท่านความกวาม้วางของเหรียญอยู่ที่26ม mm, ิลลิเมตรน้ำหนัก8.5ก mm รัมนะครับท่านจํานวนการผลิตน,นะครับอยู่ที่17ล้าน860,000เหรียญน,นะครับ6,000เหรียญน,นะครับท่านพูดผิดครับ17ล้าน86,000เหรียญน,นะครับท่าน หในราคาหยุดที่นั้นก็ให้อยู่ที่เหรียญละ250บาทครับท่าน250บาทนะครับท่านมองคู่มือไม่ชัดครับ250บาทนะครับนี่ยสำหรับปีสามเก้าเนี่ยดูซีนะครับส่วนเหรียญที่ผ่านมาใช้นะครับตัวที่เหรียญละ50-60บาทเลยนะครับ